สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มื้อนี้โฮมสแต็กนะครับมาแนะนำแม่พันธุ์พ่อพันธุ์กุ้งนะครับผมกุ้งฝอยเนาะที่เราเลี้ยง มาได้สักระยะหนึ่งนะครับผมแล้วเราก็เอาขึ้นจากกะละมังนะครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องครับมื้อนี้เรามาถ่ายน้ำจากกะละมังโน้นนะครับ เราสิไป ใส่อีกกะละมังอื่นๆนะครับแต่ว่ามื้อนี้อยู่ในระหว่างการเตรียมน้ำอยู่ครับอันนี้เราใส่ น้ำเขียวนะครับลงไปนำนะครับผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ปูนขาวลงไปนำนะครับเพื่อที่จะให้ กุ้งนะครับอยู่ได้นะครับผม ถ้าน้ำเปล่าเลยโดยตรงก็คือกุ้งมันอาจจะอยู่ได้บ่ถึง 100% นะครับผม อันนี้ก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งของเรานะครับพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม นี่ครับมีแต่แบบว่าไซส์เกือบส่ำนิ้วก้อยเลยนะครับผมนี่เกือบส่ำกันเลยครับผม ก็คือ เลี้ยงนี่เราให้อาหารเช้าแลงเลยนะครับเลี้ยงอยู่นี่ครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็สิปล่อยทั้งหมด4บ่อเนาะ4บ่อครับ นี่นะครับพี่น้องโอ้หลายแฮงครับ เอาขึ้นจากกะละมังหนึ่งผมคิดว่าสิบ่ได้หลายปานนี้นะครับพี่น้อง แต่ว่า ผิดคาดเพราะว่าให้อาหารมันดีเนาะมันก็เลยแพร่พันธุ์ไวนะครับแต่ว่าซุมตัวน้อยๆแน่ๆก็ยังเหลือในกะละมังนั้นอีกหลายนะครับผมพี่น้อง นี่ก็คือเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สิมาแนะนำให้พี่น้องรู้จักนะครับว่ามันมี สุขภาพแข็งแรงนะครับต้องมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีลำตัวที่สวยงามสีสันที่บ่ขุ่นเกินไปต้องมีลำตัวที่ใสนะครับมองเห็นไข่นะครับมันเป็นตัวแม่นี่เขาเจ้าจึงเอิ้นว่า แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ที่สวยงามนะครับที่สิสามารถเอามาปล่อยได้เนาะส่วนตัวโค้งๆงอๆดำๆน่ะอย่าเอามาปล่อยครับเพราะว่ามันสิเป็นกุ้งที่บ่งามเนาะพี่น้องนี่ครับลำโตใสนะครับผม นี่ก็บ่งบอกถึงว่าเราเลี้ยงดีนำนะครับผมคันลำโตเหลืองนี่โอ้โหก็คือแบบ เราเลี้ยงบ่ดีนะครับบ่ได้รับการดูแลจากเรานะครับก็คือเราบ่ถ่ายน้ำนะครับ อันเนี้ย เลี้ยงอยู่นี่ผมเลี้ยงนี่ก็คือบ่เจอปัญหาน้ำเน่าเหม็นจักเที่ยเด้อครับพี่น้องเพราะว่า เราต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำนะครับอาทิตย์ละเทื่อแหน่นะครับ2อาทิตย์เทื่อแหน่ก็ได้นะครับแต่ว่า1เดือนอย่าให้ต่ำกว่า3เทื่อนะครับพี่น้องจั่งซั้นมันสิเน่านะครับเพราะว่า บางคนเนี่ยให้หัวอาหารปลาดุกนะครับทุบ น้ำมันสิเสียไวนะครับส่วนตัวผมให้ไรแดงนะพี่น้องไรแดงก็คือ มันสิบ่เสียไวเพราะว่า มันเป็นอาหารสดนี่นะครับ นี่ครับไรแดงมันเป็นอาหารสดเนาะ มันก็เลยน้ำบ่เสียไวนะครับพี่น้อง นี่นะครับวิธีการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กุ้งนะครับมาปล่อยนะครับก็ แนะนำพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ